อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ย
น้องเฟิร์สไปกอดพ่อแก เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันมาจากไหนไม่รู้ มึงออกไป มึงมึงมึงออกไป
แล้วตอนนี้เหมือน ลูกคุณวีพงศ์ก็
พี่มาเข้าไปช่วยเลย จัดการมัน
ใครส่งมา ใครส่งมา
พระตรงมา
เราจะไม่สะกดนะเราจะแบบให้กลับไปเล่นงานคนที่ส่งมันมานะพี่พี่เพื่อนครับ
อ่า สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอามทุกทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับก็วันนี้ไม่ได้มาเหมือนเดิมเอ้ยไม่ได้มาคนเดียวเหมือนเดิมนะครับมากับพี่เมาส์นะครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์เมาส์ปากผีนะครับ
ก็มากับน้องเฟิร์สนะครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้นะน้องเฟิร์สเนี่ยบอกผมว่าพี่เบิร์ดผมเนี่ยคอยคิดถึงพ่อเลยพี่พาผมไปหาพ่อหน่อยตอนเนี้ย อยู่ๆเนี่ยน้องก็คิดถึงพ่อนะ แล้วก็ร้องไห้ที่บ้านนะเหมือนแบบมีอะไรให้น้องอยากมาที่นี่มากเลยนะครับผมก็เลยแบบโอเคแต่พี่พาไปนะน้องก็คิดถึงพ่อเราก็สงสารนะน้องร้องไห้ต่อหน้าผมก็เลยบอกน้องว่าโอเคเดี๋ยวพี่พามาก็ง่ายๆคือเราก็มาเยี่ยมลุงผีโพงด้วยซึ่งผมเองก็ไม่ได้มานานแต่น้องบาสเนี่ยน่าจะมาบ่อยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็น้องบาสเนี่ยน่าจะผูกพันกับคุณลุงผีโพงแล้วแหละนะเพราะน้องบาสก็เข้าน้ำมาให้บ่อยนะ
ใช่ครับ แต่เราเราไม่ค่อยได้มาบ่อยนะครับ
อืม ก็โอเคครับพี่ เอฟ ซี เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางเข้าไปเลยดีกว่านะพี่มานะ
ใช่ครับ
ไปยังเฟิร์สคิดถึงพ่อยัง
ไป คิดถึงนะครับ
คิดถึงมากกว่าบอกคนดูดิ
มากเลยครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเดินทางเข้าไปเลยครับ เฟิร์สไปนำหน้าเลย ใจมองๆกับเพื่อนมือกล้องนะ คิดถึงพ่อเหรอ คิดถึงพ่อเหรอ
คิดถึงพ่อ
มันจะร้องนะ
ถึงไม่ได้ถึง
พี่พามาแล้วไม่ต้องร้อง ห่อตะกี้ป่ะ อ๋อปิดไฟฉายพี่เลย
นะ
ปิดไฟฉายพี่เลย ไปไปดูพ่อดิ ไปหาดูพ่อดิป่ะ เฮ้ย
ไม่สู้
โซ่อะไรปะ มีชิ้นน้องลูกนะ โซ่อะไรวะเฟิร์ส โซ่อะไรเนี่ย
โซ่ของพ่อน้องเฟิร์สหรือเปล่า
เออ ส่งพ่อเองหรือเปล่า ใช่เปล่า ใช่โซ่พ่อเองวะ พ่อเองตัวล่ามบอกเฟิร์ส ไป ไปหาดูพ่อดิ กันยี่แน่เดี๋ยวกี้ ใจจะรู้หรือไปนะถ้าเดินนะ อ้าว เฮ้ย
เฮ้ย
น้องเฟิร์สไปกอดพ่อแก
เขาคิดถึงพ่อ
กอดกันใหญ่เลยนะ เหมือนจะคิดถึงพ่อนะ
ใช่ น้องเฟิร์สเหมือนคิดถึงพ่อนะครับเข้าไปหันพ่อใหญ่เลยนะครับ เข้าไปกอดพ่อ
เปิดแค่วีไงนะเนี่ยนะ
ร้องไห้นะครับ
อืม
น้องเฟิร์สถามพ่อเป็นไงบ้างนะครับ ใช่ป่ะน้องเฟิร์สถามพ่อว่าเป็นไงบ้างนะครับ
อืม อืม ในอยู่ในเผยทีนะโอ้ได้ก้องคู่แล้วครับ เออ ลีพงเยอะเลยนะอยู่ป่ะ เพียงอยู่อาทิตย์คู่ทูละโอ้ได้ก้องคู่ละโอ้ได้มีละ เพียงชะมืออ้องเช่านะชะมือเอ้ยแล้วก็ ดีเลยหรอกที่พูดเสียก็ที่คู่ทูลิ เนี่ย โอ้ได้ก้องคู่หนอเช่าอยู่วะ
ชีอบีอบีองชา
น้องชอบอยู่อะควะ
อเกเดอมู
อาเกลูโอ น้องชอบอยู่อะน้ำมาเชียก็คู่เชีย
น่าอือเก
น้องชอบอยู่อะ
องชาเอก็
น้องเฟิร์สบอกคิดถึงพ่อใจเลยนะ
ชาวว่าเอก็ เกเดอมู
รีบอ่ะ องชอบหน่อยบอกว่า
องชาเอก็
โอ้แต่สังคงสังขัง องชอบนะ
องชาเอองชา
เนพงอยู่วะ
พอซีเอ
นะ ไปไป เบอร์เนเพอนะเกชิน้องเบอร์เบอร์เบอร์นะ
เบอร์ซีเอ เบอร์เอ นะ
นี่เบอร์เดียว เนเพอโหลดสิป่ะแหละ
ที่คู่
น้องเฟิร์สก็คุยกับผมก็ทำ
โมจีเซีย อีทีออก
เกใจลูกนะเกใจลูก
มีแล้วท่อ
สีอีเพอนะ เกใจลูกสีอีเพอนะวะเกใจ
เป็นออกชี
ลีเดือย เกใจ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส เฮ้ยเฮ้ยพี่หมอ
เฮ้ย มันกัดนะ
ไปไปดูดิมันครบ
เฮ้ยมึงคือใคร
ไปออกไป
พี่หมอพี่หมอมันคือไอ้นี่ไงสมิงสมิง จัดดิมันมาทำอะไรท่านเฮ้ยพี่หมอเขาไปช่วยเลย
ไปออกไป ไปออกไป
จ้า
เฮ้ยเฮ้ย ไปออกไป
เฮ้ยพี่พี่พี่เกือบเอสเดียนละพี่อยู่มันออกมา
ไป
ดูไปว่าอยู่ก็
ออกไป
ตีมันเลย
ไป ออกไป ออกไป
เบาๆพี่น้อง
อย่าเข้ามา เข้ามานะ
ไล่มันออกไปเลย
ไปออกไปอย่ามาทำอะไร ไป
มันมาจากไหนไม่รู้
ไป ไปออกไป ไปออกไป
พี่น้องอย่าตะโกนไล่มันดีๆมันนึกว่า
ไป
ไล่มันออกไปเกไอเกไอเดนเวนะ
เฮ้ยเฮ้ย
แล้ว แล้ว ต่อสู้กับมันเลย เกไอพี่น้องมันกัดน้องเฟิร์สแล้ว
ไปออกไป ไปไป เฮ้ยหมายลุดมือบอล
ไปพี่เมาเป็นไงบ้างอุ้ยเดี๋ยวไม่ไป พี่เมาช่วยด้วยพี่เมา พี่เมาช่วยผมด้วย พี่เมาจัดการมัน จัดการ ลุงพี่พงษ์ก็มา
เฮ้ย ดูไอ้พงษ์มาช่วยเรา มาไหมเรา มาไหม
มึงออกไป มึงมึงมึงออกไป พี่เมาไปช่วยดิ พงกับพี่นะ
ออกไป
จัดการ
แล้วตอนนี้เหมือน ลูกคุณวีพงศ์ก็
พี่เมาเข้าไปช่วยเลย เฮ้ย
ไปถอยถอย
เดี๋ยวจูนะพ่อแน่โอแดน่ะแน่ เมื่อแจ้งเนี่ย
คุณวีพงศ์เริ่มเจ็บนะครับ
เฮ้ยพี่เมา ชิบหายแล้ว ลุงพี่พี่เมาพาเฟิร์สพาพ่อไปน้องก่อนไป
พงศ์ พาเอาเพื่อนพาพ่อไปนั่งเรา
พา พาพ่อไปนั่งเฉยๆก่อนเดี๋ยวพี่พี่จัดการนะ มากับอาจารย์ละ
ไป ออกไป
พี่เมา
มา
ไปเอาโซ่มา
มาโซ่
จับล่ามแม่งเลย
ระวังตัวนะ
พี่พี่ล่ามแล้วก็ถามมันว่าใครส่งมันมา
เอาโซ่พันรอบตัวเลย
พี่พี่ท่องคาถาก่อนเลย จ๋า เจอท้าเพียงนี้ไปจับให้ได้
มัดเลยนะ จับมัดทั้งตัวเลยนะ
เจอท้านี้อ่ะอายุ
ไอ้ส่งเจ้ามา ส่งออกไป
จ๋า
มาแล้ว
พี่วัดมาตรงเสาเลย
มาไปกระเซ้าเลยใช่ไหม
อืม
มาไปกระเซ้าเลย
มึงลองของกูซะแล้ว มึงอยู่กับท่านฤาษีดีๆไม่ชอบเผลอๆตัวเดียวกันบอกก็ไม่รู้ ใครส่งมึงมา
ไอ้ส่งมา
ไม่บอกกูขังมึงไว้อย่างเงี้ยแหละ
ไอ้ส่งมา
ใครส่งมา
เฮ้ยระวังนะ
บอกกูใครส่งมา
เฮ้ยระวัง
มึงมึงนี่ยังมึงลิกใช่ไหมแล้วจัดการมัน จัดการมัน
ใครส่งมา ใครส่งมา
ใครส่งมา บอกกูพี่น้องเชือกกูจับดิเร็วๆมันได้แน่นดิ ใครส่งมา ใครส่งมึงมา ใครส่งมา มึงจะมาทำอะไรพวกกูทำไม ฮะ มึงต้องการอะไรไอ้ชั่ว
ใครส่งมา
พี่พี่ ลงวิชานี้นะ สมุนไพรอะ
เอาไปทำ
อ๋อไปไปไปรักษาพ่อใช่ไหม
รักษาพ่อใช่ไหม เอาไป
เฮ้ยพี่เมาลุงผีพงแย่ว่ะ เฮ้ย ลุงผีพงเป็นไรมั้งวะ
เอาให้พ่อดมก่อน แล้วก็แปะแผล
ให้พ่อดมก่อนให้พ่อดมก่อน น้องไปเคลียร์กับมันก่อนเลย เฮ้ยเป็นไงบ้างวะเฟิร์ส
จะจะนะ จะละแกะ
เฮ้ย
เหมือนมันหัวเราะอ่ะ
แบบมันไม่ยอมนะใครส่งมา
ผมไม่ได้เอามีดหมอมานะถ้ามึงเอามามึงโดนจ้วงนะ
คือไม่ได้เอาอะไรมาไม่กะว่าจะไม่มีแบบอะไรมาทำร้ายนะครับ
เฮ้ยเป็นไรวะ
พี่เมา พี่ควบคุมมันเลย
คุมไม่ได้ดิไม่ได้เอาของมามีแต่วิชาไม่รู้ว่าควบคุมอยู่หรือเปล่า
โอ้
พ่อยังเป็นไงบ้างอะ
เดี๋ยว
ยังไม่ได้ไปไปดูพ่อก่อนไปเฟิร์สดูพ่อก่อนเลยปลุกพ่อให้ตื่นเลย
ดีใจนี้ดีฮะ ดีเชื่อ
มึงใครส่งมึงมามึงบอกมาดิ มึงไม่บอกวันเนี้ยมึงไม่ได้ออกแน่
ใครส่งมา อาจารย์ท่านไหนส่งมา ไม่บอกไม่บอก
มึงจะบอกไม่บอก
ไม่บอกไม่บอก ใครส่งมา บอกไม่บอก
เมื่อรู้เสื้อเพชรเสื้ออยู่ไหนก็สิตรงนี้
บอกไม่บอก จะบอกไม่บอก ทำดีนะ
พี่เมา
ฮะ
สะกดวิญญาณแม่งเลย เชื่อผม
เอาย้ายนะ
เอาให้เอาไปแก้เอาไป เอาไปล้างแค้นในคนที่ส่งมันมา
เฮ้ยมันสู้
ไม่ไม่หรอก
เดี๋ยวชื่อนะอื้อ
เฮ้ยหมดสติแล้วอ่ะพี่
เดี๋ยวถูก
ตื่นยัง
พ่อกำลัง
ไม่หรอก ไม่หรอก
ใครส่งมา
เฮ้ยสลบไปแล้ว ชิบหายแล้วพี่จะทำไงวะเนี่ย
เอาไงดี
มันสลบไปแล้วอ่ะ
เอาไงดีอะ
พี่ไป ทำไงก็ได้ให้มันไปล้างแค้นในคนที่ส่งมา พี่ทำได้ไหม
ก็ ก็คือ
ให้มันกลับไปล้างแค้นในคนที่ส่งมา
ก็คือจะเล่นงานมันแล้วให้มันไปเล่นงานหัวหน้ามันอีกทีหนึ่ง
ไม่ให้ไปเล่นงานของน้ามันเลยอะ
เอาได้
ให้กลับไปหาคนที่ส่งมันมา
เราจะ เราจะไม่สะกดนะเราจะแบบให้กลับไปเล่นงานคนที่ส่งมันมานะพี่พี่เพื่อนครับ
อ่า ไม่ทาง ปล่อยเลยพี่เมา
ปล่อยนะ
แกจะลุกลี้หรือแกลองไข่ โซ่วางไว้นั่นแหละ
ยีท่าเด
ผมเอาโซ่ออก
ลง
เฮ้ย
แค่แค่กันเนาะมันรู้สึกยังไงมันก็ปะคุ ไงก็เชื่อมันก็
เฮ้ย
ลุง
คุณลุงครับ
ลุง
ลุง
เพ โอเด กระดูก
ลุง เยี่ยทางเนี่ย เฟิร์สพี่เมาไปหายาแล้วพี่ทำไอ้นี้ให้ลุงแกหน่อยดิ
รู้ไหม
เฮ้ยตื่นแล้วพี่ตื่นแล้วตื่นแล้วไม่ต้องละตื่นแล้วตื่นแล้ว นึกคุยช่องเนี่ย เหมือนจะได้สติแล้วนะ แค่แค่กันนะเมื่อรู้หยิบเบี้ย ลุงน่าจะสาหัสอยู่นะ ไปเฟิร์สพาพ่อกลับบ้านดีกว่าไปแต่พรุ่งนี้ค่อยมาส่ง
จะ ใช้วิชาเอาวิชาแบบให้ช่วยรักษาไปก่อนไหมเบื้องล่าง แล้วก็แบบให้ไปกลับไปรักษา
ไม่กลับไปรักษาที่ที่บ้านก็ได้
ผมว่าไม่ปลอดภัยไปเก็บ
อ่ะ
ไป
ไว้นะ
ไปเฟิร์สพาพ่อไปรักษาที่บ้านเลย อ่ะ ค่อยๆเดินลุง ผมขออนุญาตพาลุงแกไปรักษาตัวที่บ้านของผมก่อนนะ
แต่ผมขออนุญาตพาคุณไปรักษาก่อนนะครับก็คือไปแบบรักษาอาการอาการบาดเจ็บนะครับ
ก็ตอนนี้นะพวกผมทั้งสองคนเนี่ยเราก็ได้เดินทางออกมายังข้างนอกกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเมื่อกี้ เราเองก็ไม่คิดนะพี่เมานะ
ใช่ครับ
ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับเรานะ
ก็ใช่แล้ว
เราก็เลยไม่ได้เอาทุ่งหมอผีเรามานะ
ใช่ครับ
ไม่ได้เอาเครื่องมือปราบผีอะไรมานะ เราก็คิดว่าจะพาน้องเฟิร์นเนี่ยมาหาพ่อเนี่ยแหละ พี พี เอฟ ซี แต่ทีเนี้ยเผอิญดันมาเจอ เข้ากับสมิงพระนะครับ
ใช่ครับ
ทำให้เราเนี่ยต้องเกิดกันต่อสู้ไปชุลมุนกันไปพักหนึ่งนะ
ใช่ครับ
ก็ง่ายๆคือเมื่อกี้เราก็พี่เมาก็ได้ส่งมันกลับไป ล้างแค้นในคนที่ส่งมาแล้วนะ
ใช่ครับ
ก็ไม่รู้ว่า จะเป็นใครเหมือนกันนะครับ
อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าคือใครนะครับที่ส่งมาแบบมาทำร้ายคุณลุงผีโพงนะครับ
ครับแต่ดีนะที่วันนี้เนี่ยเรามาหาแกด้วยนะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้น้องเฟิร์สก็โดนกัดนะแต่ไม่แต่ไม่ทันไง
ใช่ ไม่ทัน
เราเข้าไปช่วยก่อนนะ ก็โอเคครับพี่พีเอฟซีเราก็จะขอตัวเดินพาลุงผีโพงเนี่ยไปรักษาตัวที่บ้านตอนนี้น้องเฟิร์สก็พาเดินไปก่อนละก็ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทั้งสองคนด้วยนะและอย่าลืมไปกดติดตามช่องอาจารย์เมาส์ปราบผีด้วย
ครับ
นะครับพี่พีเอฟซีโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่พีเอฟซีครับ
ครับ